ครับ สวัสดีครับ ผมนายนพรัตน์ทองเสน่ห์ครับ ศูนย์เครือข่าย ประมงอำเภอเกษตรวิสัยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำสวนนะครับ กับกิจกรรมที่ทำอยู่ภายในสวนนะครับ สำหรับเนื้อที่โดยรวม ของพื้นที่นะครับ จะอยู่ที่ 18 ไร่นะครับ โดยกิจกรรมภายในสวนก็จะประกอบด้วยทั้งด้านประมง ด้านพืช และก็ด้านสัตว์นะครับ โดยกิจกรรมด้านประมงก็จะประกอบด้วยการเลี้ยงปลานิลนะครับ เลี้ยงปลาเบญจพรรณนะครับ ปลากด ปลาบึกนะครับ ปลาตะเพียนนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมด้านการเพาะปลานะครับ เพาะปลาตะเพียนโดยใช้ชุดถังเคลื่อนที่ขนาดเล็กนะครับ ที่ทางด้านประมงอำเภอมาให้องค์ความรู้นะครับ สำหรับกิจกรรมด้าน พืชไร่พืชสวนนะครับ ก็จะมีการปลูกไผ่ปลูกไม้ผลนะครับ แล้วก็ปลูกกล้วยในร่องสวนนะครับ กิจกรรมด้านปศุสัตว์ก็จะมี การเลี้ยงเป็ดนะครับ เลี้ยงเป็ดกับเลี้ยงหมูนะครับ เพื่อไว้เป็นอาหารให้กับปลานะครับผม ครับการสำหรับบ่อนี้จะเป็นบ่อเพาะพันธุ์ปลานะครับ บ่อเพาะพันธุ์ปลาตะเพียนที่ใช้ชุดเพาะขนาดเล็กไว้นะครับ อันนี้อยู่ช่วงระหว่างการเตรียมบ่อนะครับ เพื่อจะ ใช้เพาะพันธุ์ในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้ครับ สำหรับอีกบ่อหนึ่งนะครับ จะเป็นปลาเบญจพรรณนะครับ เป็นการเลี้ยงปลารวมแบบผสมผสานนะครับ ก็จะประกอบด้วยปลาบึกนะครับปลาบึกปลาทับทิมปลากดนะครับ อันนี้หลักๆก็เลี้ยงไว้บริโภคในครัวเรือนครับ เป็นผลผลิตก็จะแบ่งขายไปตามตลาดในพื้นที่ครับ ตามหมู่บ้านแล้วแต่คนจะส่งสั่งครับผม สำหรับบ่อนี้เป็นบ่อปลานิลขุนนะครับ เพื่อเลี้ยงส่งตลาดนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะมีบ่อที่เลี้ยงไว้ เก็บไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ปลานะครับ เพื่อที่จะใช้ขยายครับ ส่วนสำหรับด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นบ่อ ขุนปลานะครับ อีกจำนวน2บ่อนะครับ เพื่อไว้จะลงปลาตะเพียนครับ ไว้ส่งร้านปลาส้มนะครับ แล้วก็นอกจากกิจกรรมปลาแล้วครับ ก็จะมีการปลูกพืชใช้น้ำน้อยนะครับ พวกแตงโมนะครับ พวกแตงโมไว้อยู่ประมาณ2ไร่นะครับ เพื่อเป็นแหล่งสร้างรายได้เสริมนะครับ สำหรับ ผมนะครับ ถ้า ได้รับงบประมาณนะครับ ก็ คาดว่าจะมาพัฒนาศูนย์เครือข่ายด้านการประมงนะครับ เพื่อรองรับให้เป็นจุดเรียนรู้นะครับ และก็ขยายผลให้กับ เครือข่าย ภายในเขตอำเภอพื้นที่ครับต่อไปครับผมขอบคุณครับ